อยากกลับเรียนถามคุณป้าว่าการต่ออายุอะค่ะ ทำได้จริงหรือไม่คะ แล้วก็ผู้ที่บรรยาย เขาได้ไปต่ออายุที่วัดพระธรรมกายหรือเปล่าคะ
การต่ออายุได้ทำได้จริงหรือเปล่าและผู้บรรยายเนี่ยบอกว่าจะมาต่ออายุวัดพระธรรมกายเนี่ยเออต่อได้แค่ไหนยังไงนะอันนี้ป้าขอตอบอย่างนี้เพราะว่าป้าเป็นคนที่ถูกนัดหมายว่าจะต้องพาผู้บรรยายเนี่ยไปกราบหลวงพ่อนะนี่ก็ทางกรมชลนี่แหละสมาชิกที่กรมชลเนี่ยคุณชูจิตเนี่ยก็เป็นคนเขาท่านคุณชูจิตที่รู้จักกับพันเอกสนอเป็นการส่วนตัวท่านก็ติดต่อกันไว้ว่าจะพาพันเอกสนอเนี่ยมากราบหลวงพ่อนะแล้วก็ให้ป้าเป็นคนพาไปกราบนะนี่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แต่ไม่รู้ป้าเป็นยังไงนะตั้งแต่เห็นตัวจริงของพันเอกสนอแล้วเนี่ย มันมีความสังหรณ์พิเศษน่ะมีความรู้สึกว่าเข้าไปไม่ถึงหลวงพ่อน่ะ เพราะงั้นไม่รู้ล่ะลักษณะเขาอ่ะมันคือ มันบอกไม่ถูกอ่ะมันมีอะไรก็ไม่รู้ที่เราบอกมีความรู้สึกเข้าไปไม่ถึงหลวงพ่อหรอก มันเป็นความสังหรณ์ของตัวเองอย่างนั้นน่ะก็บอกคุณชูจิตนะยังบอกคุณชูจิตเลยบอกว่าคุณชูจิตดิฉันว่าไปไม่ถึงหลวงพ่อหรอกคอยดูสิท่านพันเอกท่านนัดมาท่านนัดเลยนะว่าวันอาทิตย์ที่เท่านั้นเวลาเท่านั้นเท่านั้นนะเนี่ยคอยดูสิถึงเวลานัดแล้วท่านจะต้องบอกมาเลยว่ามีเหตุเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ใจท่านจริงๆแล้วท่านตั้งใจจริงๆจะมาไม่งั้นจะไม่พูดไว้ในเทปในวิดีโอที่อัดไว้หรอกไปบรรยายที่ไหนเนี่ยพูดยืนยันไว้ว่าจะจะมาวัดพระธรรมกายเนี่ยใจอยากมาจริงๆน่ะ แต่เมื่อมาไม่ถึงนั่นเป็นความสังหรณ์ส่วนตัวของป้าเองน่ะ เพราะฉะนั้นก็มาไม่ถึงที่และอีกอย่างป้าคิดว่าเขาเขาคงหมดบุญหมดกรรมมาจริงๆอะนะจะบุญก็ตามบาปก็ตามที่เขาทำไว้น่ะแล้วเขาก็คงจะต้องกลับไปจริงๆอะคล้ายๆปรโลกก็กำหนดแน่นอนตายตัวแล้วเนี่ยถ้ามาถ้ามาถึงเราเดี๋ยวก็มีทางต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาไม่ถึงอยู่แล้วในตัวแต่นี่เรื่องการต่ออายุเนี่ยจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราฟังป้าคุยกันบ่อยจะตายไปถูกไหม ตั้งแต่เรื่องพระสารีบุตรวันนี้ก็กลางวันหลวงพี่เทศแล้วใช่ไหมตั้งแต่พระสารีบุตรบอกกาเนนลูกศิษย์น่ะ ว่านี่เจ็ดวันจะตายเนี่ยเพราะงั้นก็ให้กลับบ้านไปลาญาติโยมเนนก็ไปทำไมไปขนปลาตกคลักที่มันกำลังจะตายอยู่กลางแดดอ่ะเอาจีวรห่อไปปล่อยที่แม่น้ำเนนนั่นเลยเป็นไร ไม่ตายชาวบ้านชาวเมืองก็ทำไม กล่าวขานว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้วทำไมพูดปดใช่ไหมเสร็จแล้ว พระสารีบุตรท่านก็เรียกเนนบอกเนนไปทำบุญอะไรมาบ้างระหว่างทางที่ไปบ้านน่ะเนนก็บอกว่าทำไม ไปปล่อยปลามาไปต่อชีวิตเข้ามาเขากำลังจะตายต้องรู้กี่ตัวน่ะท่านขนเอาไปปล่อยน่ะเพราะงั้นบุญนี่ก็ต่อท่านทีนี้การต่ออายุเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ว่าจะตายด้วยเรื่องอะไร ถ้าตายด้วยเรื่องหมดอายุไขเนี่ยมันต่อไหวไหม อายุสักร้อยปีเนี่ยเซลล์ในร่างกายมันเสื่อมสภาพหมดแล้วคุณจะเอาบุญไหนไปต่อไปต่อมันก็ต่อไม่ไหวแล้วประสาทมันเลิกทำงานแล้วกล้ามเนื้อมันอะไรไม่ทำงานแล้วหูตามันก็มัวมันไปหมดแล้วเนี่ยเพราะงั้นต่อไม่ได้แล้วถ้าตายตามอายุไขแต่ถ้าตายเพราะหมดบุญเนี่ยทำไมได้ อ่ะเราพอต่อทันถ้าหากว่าบุญนั้นทำไม ถ้าบุญนั้นน่ะ เอ่อ อ่าคือไอ้กรรมที่ตามมาทันเนี่ยมันเป็นไงมันไม่หนักมากนะเราทำบุญอีกนิดหน่อยเนี่ยบางทีต่อทันอย่างมีเคสที่ ป้าจะเคยเล่าให้พวกคุณฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่านักเรียนสมัยที่ป้าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะมีนักเรียนป้าที่จะตายอ่ะคือวันนั้นนะมันเป็นวันราชการเนี่ยแล้วอยู่ไม่อยู่ก็มีผู้ปกครองเด็กมาหาป้าเขาอายุสักสามสิบกว่าๆได้เข้ามาเขาก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นฉันกลับไปถึงบ้านเนี่ยนะยังไม่มีใครกลับไปฉันก็ไขกุญแจบ้านเข้าไปพอไขกุญแจบ้านเข้าไปเท่านั้นแหละก็ ตกใจเลยในบ้านน่ะมีผู้ชายคนหนึ่งนะเสื้อไม่ใส่ตัวดำล่ำตัวสูงใหญ่เลยหัวนี่แทบจะชนเพดานเลยแล้วก็นุ่งผ้าแดงแล้วก็โพกหัวแดงเสื้อไม่ใส่ตัวดำปีเลยยืนอยู่ในบ้านนะฉันก็ตกใจตอนแรกฉันก็ตกตะลึงอ้าปากอยู่เพราะฉันนึกได้ฉันก็ร้องจะเรียกเพื่อนบ้านอ่ะพอร้องเรียกโอ้ช่วยด้วยให้เรียกเพื่อนบ้านช่วยด้วยก็ปรากฏว่าภาพเนี่ยค่อยๆเบลอหายไปเลือนหายไปเลือนเลือนหายไปฉันก็ต้องว่าผีหลอกฉันแล้วใช่ไหมพอพอดีลูกสาวกลับไปลูกสาวก็เป็นลูกศิษย์ป้ากลับไปแม่เขาก็เล่าให้ฟังลูกสาวก็บอกแม่อาจารย์ใหญ่เนี่ยอาจจะรู้อะไรก็ได้เพราะว่าท่านเป็นคนธรรมะธรรมโมสอนพวกหนูทำสมาธิกันให้ไปถามอาจารย์ใหญ่เขาก็มาถามป้านะป้าก็ เอลักษณะที่เขาเล่านี่มันใครนะ ยมทูตใช่ไหมยมทูตเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยไอ้ตัวล่ำล่ำดำดำเนี่ยนะยมทูตเนี่ยแล้วยมทูตเนี่ยเขาจะไปบ้านใครเนี่ยแปลว่าบ้านนั้นจะต้องทำไม ต้องมีคนตายสิไอ้เราก็ปากพร่อยไปก็ถามว่ามีใครเจ็บหรือเปล่าบ้านเขาอะ เขาก็บอกไม่มีไม่มีคนเจ็บเลยแล้วถามว่าทำไมก็นายมทูตเข้ามาเนี่ยปกติเขาจะต้องมาเอาคนตายไปใช่ไหมแกก็ตกใจใหญ่ไหมเราก็ปากไม่ดีนะป้าก็บอกอ่ะถ้าบ้านคุณไม่มีคนเจ็บมันมาผิดบ้านป้าก็ว่างั้นแต่ปลอบเข้าไปนะมาผิดบ้านแต่ที่ไหนเนี่ยพอตกกลางคืนนะคืนนั้นลูกศิษย์เรานั่นแหละมันไปซุ่มซ่ามยังไงใต้กระไดกันไม่รู้ไปเหยียบตะปูเข้านี่มันมืดแล้วดึกแล้วแม่เขาก็เลยไม่พาไปโรงพยาบาลเอายาทิงเจออะไรใส่กันไปตามเรื่อง พอรุ่งเช้าบาดทะยักอ่ะโอ้โหโคม่าเลยต้องเอาไปโรงพยาบาลเอาไปโรงพยาบาลนี่ตัวเนี่ยไอ้เลือดมันเป็นพิษอ่ะนะบาดทะยักเนี่ยมันก็ดำเขียวใครเรียนพยาบาลมาเนี่ยจะรู้ตัวเนี่ยเขียวเลยแล้วก็มีอาการเกร็งกระตุกอ่ะปากก็อ้าประงาบประงาบแล้วก็ขาแข้งกระตุกหมดเลยกระตุกหมดเลยนะป้ากับป้ากับครูอื่นไปเยี่ยมเนี่ยนะไปถึงเนี่ยครูอื่นร้องโฮเลยร้องโฮเลยแต่ป้าร้องไม่ได้ร้องได้ป่าป้า ป้าร้องไม่ได้เพราะป้าเป็นแม่เป็นครูใหญ่เป็นผู้อำนวยการใหญ่ไปร้องได้ไงคนก็ใจเสียใช่ไหมเราก็ต้องร้องไม่ได้เราก็ นึกได้ว่าลูกศิษย์เราเนี่ยเราสอนว่านี่ฝึกสมาธิเนี่ย เราพูดอะไรเขาไม่รู้เรื่องแล้วเพราะปากเขาแข็งแล้วขากรรไกรค้างหมดแล้วเขาอ้าปากทำเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยถ้าตาที่เขามองเราเนี่ยเขาหมดหวังอ่ะเขาท้อแท้เด็กก็อายุสักสิบสามสิบสี่เนี่ยป้าก็ไปเตือนหูเขายังใช้การได้ก็เตือนสติให้เขาว่าเนี่ยเคยทำสมาธิไว้นะลูกเคยทำนะนะที่ครูสอนว่าป้าไม่ได้ใช้ดวงแก้วใช้พระพุทธรูปแก้วที่สอนเด็กอ่ะพระที่อยู่ในท้องหนูนะหนูนึกเข้าไปเอาใจนึกเข้าไปกลางท้องพระนะก็สอนกรรมฐานเขาอย่างที่เคยสอนน่ะทำไปนะเรามองตาเขารู้ว่าเขาทำตามเราพูดทุกอย่างเลยแล้วก็เอาบุญที่ได้จากการทำกรรมฐานเนี่ยนึกอธิษฐานขอพรให้พระท่านช่วยคุ้มครองนะ แล้วเสร็จแล้วนี่ก็เป็นการให้แกต่อบุญตัวเองอะนะแล้วมันก็ทำให้มีเหตุการณ์ที่ช่วยเหลือทันน่ะโดยว่าเพื่อนป้าอีกคนนึงก็บังเอิญที่ได้ได้พบกับป้าขึ้นมาทันทีเลยก็รู้ว่าพี่เขาอะอยู่อเมริกาเป็นหมอไปเรียนอยู่ที่อเมริกาเพราะงั้นเราก็โทรศัพท์ทางไกลพูดกันเลยว่าตอนนั้นเมืองไทยเรายังไม่มีวิธีรักษานะถ้าบาดทะยักเป็นอย่างนี้บางแงบบางแงบนี้ก็ตายเลยทาง นู้นเขาก็โทรมาบอกว่าเสี่ยงหน่อยนะห้าสิบห้าสิบเพราะว่างั้นห้าสิบห้าสิบหมายความว่าตายครึ่งอยู่ครึ่งอะนะแล้วก็บอกมันก็ยังดีกว่าตายร้อยอะถูกไหมเหลือห้าสิบห้าสิบก็ยังดีก็ดีกว่าตายร้อยป้าก็บอกเอาเลยวิธีรักษาบอกมายังไงเขาบอกถ่ายเลือดถ่ายทั้งตัวเลยแล้วไอ้วิธีถ่ายเลือดในพยาบาลเขาจะรู้นะมันจะถ่ายออกข้างนะมันก็เข้าข้างนะเจ็ดแปดขวดเลยถ่ายกันทั้งตัวเลยมันก็เสี่ยงตรงที่ว่าถ้าร่างกายมันรับเลือดของคนอื่นไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีอาการแพ้อะไรแล้วก็หมดชีวิตไปเลยนะแต่บังเอิญไอ้บุญกุศลนะนะที่เด็กอาจจะทำก็ได้เนี่ย แล้วก็อีกอย่างเพื่อให้พ่อแม่เขาสบายอกสบายใจป้าให้เขาไปบนเลยนะ ให้เขาบนเลยบวชพ่อบวชพระแม่บวชชีอะไรยุ่งเลยนะ <laughs> คือเราให้เขาเราให้เขาทำความดีกันแล้วเราให้เขาทำความดีไปนะถ้าพอเสร็จแล้วเขาก็ไปบนตัวบวชกันน่ะว่าท่านรักลูกจริงไอ้ลูกมันก็แหมเรียนก็ดีนิสัยก็ดีเป็นนักกีฬาเก่งของโรงเรียนด้วยอะไรเนี่ย รอดเนี่ยถ่ายเลือดจะรอดเนี่ยป้าถึงว่าบุญเนี่ยมันต่อต่อชีวิตได้แล้วเรื่องที่ป้าเล่าอีกสองสามเรื่องนะเรื่องที่เหตุการณ์ที่ประสบการณ์ที่เกิดกับตัวป้าเองอะที่ที่ป้าป้าเขาจะตายอะที่ยมทูตมารับสี่คนนะนึกออกมาก นั่นน่ะมาเล่าซ้ำสำหรับคนที่ไม่ได้ฟังอะเอ่อสี่คนมารับมาหิ้วปีกแล้วนะหิ้วปีกแล้วแล้วป้าเขาก็เรียกอะเรียกหนูใหญ่ช่วยป้าทีเรียกป้าป้าชื่อป้าเขาจะเรียกป้าว่าหนูใหญ่เพราะเป็นลูกคนโตของพ่อแม่หนูใหญ่ช่วยป้าทีหนูใหญ่ช่วยป้าทีเอ่อข้าไม่ไปข้าไม่ไปข้าไม่ไปเอ่อคือพูดกับโยมทูตว่าไม่ไปด้วยอ่ะไม่ไปด้วยนะนี่พอบอกหนูใหญ่ช่วยช่วยป้าทีเนี่ยป้านึกถึงป้าของป้าน่ะนึกถึงตัวป้าซึ่งอยู่ในศีลในธรรมน่ะคล้ายๆกับว่าเออหนูใหญ่เนี่ยเขาไปวัดไปวาธรรมะธรรมโมถือศีลถือธรรมนั่นน่ะไม่ใช่ป้าไปช่วยนะไม่ใช่ป้าทวินนี่ไปช่วยป้าของป้านั่นหรอกนะ แต่ว่าท่านนึกถึง คุณงามความดีเนี่ยมันเป็นนึกถึงว่าเออหลานเราถือศีลอยู่เนี่ยนะมันก็เป็นศีลานุสติได้อะจิตมันเกิดเป็นกุศลจิตใช่ป่ะจิตที่เกิดเป็นกุศลนั่นนะมันให้ผลทันทีเหมือนกันนะต่ออายุได้เหมือนกันโยมทูตเขาบอกไงรู้ไหมเขาบอกเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ <laughs> นี่เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะแล้วเสร็จแล้วป้าเขาไม่ยอมให้ลูกชายเขารอจนสว่างอ่ะเพราะลูกก็บอกว่าเดี๋ยวสว่างก่อนถึงจะมีรถเมล์วิ่งป้าเขาบอกไม่ได้เอ็งต้องไปตอนนี้หกทุ่มนะตอนนั้นน่ะไปตามไอ้หนูใหญ่มาตอนนี้เอ้าเขาต้องเดินตัดทุ่งนามายี่สิบกว่ากิโลเมตรนะแต่บังเอิญเขาเป็นชาวนาเนี่ยเขาก็อดทนเดินได้ถ้าเป็นเราเป็นไรเป็นลมไปข้างทางแล้วดึกๆดื่นๆนะก็เดินมามืดๆแต่ตัดทุ่งนามาไฟฉายก็ไม่มีมาสว่างนะที่บ้านป้านะที่ป้าพักราชบุรีน่ะก็มาตามป้าไปอ่ะ พอป้าไปถึงโอ้โหป้าเขาฟ้องใหญ่เลยนะเขาบอกเมื่อคืนเนี่ยไอ้นุ่งผ้าแดงมันมารับป้าสี่คนนะแหมกระบองมันนะสวยสวยเขาบอกจำได้แต่กระบอง จำกระบองได้สวยเชียวแล้วตอนนี้ก็บอกว่าเนี่ยพอเรียกหนูใหญ่นะช่วยป้าทีนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันหลังเขามารับบ้านเราก็ได้โอกาสแล้วก็ขู่เลยใช่ไหมขู่เดี๋ยววันหลังเขามาจริงๆนะป้าแล้วบอกป้ามีความดีอะไรบ้างที่จะนึกถึงได้นะแต่เราป้าก็ตั้งตัวเป็นพญายมราชใช่ไหมแล้วมีความดีอะไรบ้างอ่ะป้าเขาก็นึกใจเขาก็บอกโอ้ยนึกไปทำสร้างโบสถ์ไว้สิบบาท ชั่วชีวิตสร้างไว้แค่นั้นแหละอย่างอื่นนึกไม่ออกเลยสร้างโบสถ์ไว้สิบบาทป้าก็บอกโอ้โหถ้าโบสถ์สิบบาทแค่นี้ไม่พอหรอกป้าไม่พอป้าต้องไปกับพญาเนี่ยต้องไปกับยมทูตเขาแน่ๆเลยนี่เขาเป็นทูตจากพญายมนะเนี่ยเขามาจากนรกนะเนี่ยเขาจะเอาป้าไปตัดสินน่ะแล้วป้ามีความดีแค่นี้ความชั่วมีเยอะไหมโอ้โหเยอะเลยตอนนี้ป้าเขาไม่ต้องบอกหรอกป้าหวินเป็นคนบอกเองป้าต้มเหล้าขายเองนะป้าโกงที่นาเขาเอ่ยป้าขี้เหนียวเอ่ยสารพัดเราบรรยายให้ฟังเลยบอกเอาขึ้นตาชั่งแล้วป้าแย่เนี่ยกลัวไหมตอนนี้กลัวไหม กลัวเลยปะเออหนูจะให้ป้าทำอะไรล่ะ เราก็ได้โอกาสแล้วป้าก็ต้องให้ทานรักษาศีลสิเจริญภาวนาสิเราก็อธิบายนะให้ทานเนี่ยเราก็บอกป้าต้องทำทานใหญ่นะทำสังฆทานสังฆทานเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าป้าเรารวยรวยมากซะด้วยรวยที่สุดในหมู่บ้านนั้นเลยก็ทำอย่างอื่นอีกสิป้า ศาลาวัดน่ะ พ่อของป้าน่ะคือตาของป้าหวินคนเนี้ยนะพ่อน่ะเคยเป็นโยมอุปถากวัดนี้มาศาลาเนี่ยพังแล้วจนใช้การไม่ได้แล้วต้องมาอยู่กันที่ศาลาดินแล้วเวลาทำบุญน่ะป้าสร้างศาลาซะเลยยอมเนี่ยขายนาทั้งสองแปลงไม่รู้กี่แสนทำศาลาในความกลัวตายนะอาทีนี้ถือศีลก็เหมือนกันป้าก็บอกว่าศีลเนี่ยป้าเนี่ยตอนนี้ป้าลุกไม่ขึ้นแล้วเป็นมะเร็งที่ปอดหมอเขาบอกอีกไม่เกินหกเดือนตายนะเป็นมะเร็งที่ปอดป้าก็บอกว่าศีลเนี่ยป้าถือได้อย่างศีลห้านะตอนนี้นะหนึ่งป้าหมดทางเออข้อหนึ่งป้ายังรักษาไม่ได้ยังยังตบยุงบี้มดอยู่แม่บอกต้องเลิกทำยอมไหมยอมข้อสองอทินนาทานเนี่ยหมดโอกาสแล้วก็เดินลุกไม่ขึ้นแล้วนี่ลุกจากที่นอนไม่ได้ไม่เป็นไรกาเมก็หมดโอกาสแล้วสองข้อนี่สบายมากแล้วข้อที่สี่นี่ มุสานี่ยังไม่แน่ใช่ไหมยังพูดกับลูกเนี่ยไม่ค่อยจะตรงอยู่แล้วโดยเฉพาะด่านี่ที่หนึ่งเลยเพราะว่าคนปวดปวดเป็นโรคมะเร็งอ่ะเป็นขั้นปวดแล้วน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนพยาบาลไม่ถูกใจเป็นยังไงด่าไฟแลบเลยใช่ไหมบอกเนี่ยข้อนี้นะก็อย่ากล่าวคำหยาบมากนักป้าต้องหยุดไว้เพราะว่ากล่าวทีมก็บาปทีนะแหมขู่ได้ถนัดนะคนใกล้ตายเนี่ย พอข้อที่ห้าเรื่องศีลสุรานี่ก็สบายแล้วก็ให้รักษาศีลทีนี้พอให้เจริญภาวนาเนี่ยป้าก็เอาสัมมาอรหังสอนนะเอากรรมฐานสอนเสร็จแล้วแต่วิธีสอนของป้านี่เนี่ยอ้อมดีคือลากมาหมดทุกคนลูกหลานมีเท่าไหร่เอามาหมดเลยแต่เราก็ใช้วิธีอย่างนี้วิธีบอกว่าเดี๋ยวเผื่อคนเจ็บลืมเพราะงั้นพวกนั้นจะต้องซ้อมให้เป็นหมดนะขืนเราไม่พูดอย่างนี้มันก็ไม่มานั่งทำหรอกใช่ไหมเพราะงั้นเราต้องใช้วิธีมาบอกเดี๋ยวคนเจ็บลืมเพราะงั้นใครเด็กลูกเล็กเด็กแดงตัวแค่นี้ป้าป้าจับมาหมดเลยจับมานั่งให้เป็นหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนนู้นไม่อยู่คนนี้อยู่จะได้สอนกันได้สอนให้ยายทันอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นก็เลยพวกนั้นก็หลงกลป้าเรียนกรรมฐานกันหมดทั้งขโยงเลยนะนี่บุญเนี่ยทำเนี่ยหลายอย่างเหลือเกินนะนี่เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เดี๋ยวนี้สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดแข็งแรงเดินได้รอบตำบลเลยเนี่ยของต่ออายุได้นะถ้าจะตายเพราะหมดกรรมเนี่ยเราต่อได้แต่ถ้าตายเพราะหมดอายุนี่ ถ้าไอ้ร่างกายมันเปื่อยเนี่ยก็ต่อลำบาก นอกจากว่ากรรมนั้นมันหนักจริงๆอ่ะกรรมนั้นมันหนักจริงๆอ่ะ อย่างตอนที่เราเอ่อตอนที่เหตุการณ์ที่เกิดบนดอยสุเทพสมัยที่คุณแป้นน่ะ นะที่คุณแป้นโดนรถชนเห็นไหมนั่นหลวงพ่อก็ต่อให้ได้ อ่ะก็ ขนาดบาดเจ็บสาหัสนะ เราก็ยังต่อกันได้ถ้าบุญมีพอความจริงถ้าเขาตายตอนนั้นก็เรียกว่าตายเพราะทำไมเพราะหมดบุญเหมือนกันน่ะกรรมที่เขาเคยฆ่าหมูไว้มันตามมาทันอ่ะก็ตีคอหมูหักไว้มันตามมาทันเพราะฉะนั้นคอต่อเขาก็หักในขณะนั้นน่ะแต่บุญที่เขากำลังจะมาเลี้ยงพวกเราที่ฝึกกรรมฐานเลี้ยงพระด้วยอะไรด้วยเนี่ยบุญก็มาต่อเขาพอดีเหมือนกันก็เรียกว่ารอดมาอย่างหวุดหวิดนั้นการต่ออายุเนี่ยทำได้ถ้าในในกรณีที่ บุญ บุญนั้นมันมากมันหักล้าง กรรมหรือบาป